โอ้ยอะไร สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานก่อนเนาะ วันนี้เรามีคอนเซปต์ในการเดิน เป็นทรง อีปุ้มนะครับ พอดีมีน้องๆอยากให้เดินอีปุ้มนะครับ อยากให้เดินอีปุ้ม นะครับ เดินอีปุ้ม เดินอีปุ้มหรือมาตรฐานก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็โอเค ก็น่าจะเป็นแต้มที่เป็น แต้มปกตินะครับ ถ้าเดินก่อน แต่ทีนี้เขาบอกว่าอยากเห็นอีปุ้มหลังด้วยเหมือนกัน โอ้โหนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้โจทย์แบบ ยากมากนะครับ อีปุ้มหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามนะ อีปุ้มก่อนนี่ก็ยังยังโอเคนะครับ อยากเห็นปุ้มก่อนปุ้มหลังครับ เดินพอเดินได้ไหมเหมือนกัน เดินได้นะครับ แต่ผมไม่รับประกัน ผลการแข่งขันนะครับ ไม่รับประกันผลการแข่งขัน ว่ามันจะออกมาดีไหมนะครับ แต่อีปุ้มก่อนนี่ก็พอยันยันได้อยู่นะครับ อีปุ้มก่อนก็ ยังถือว่าโอเคครับ ลงมาเดียวขึ้นไปนะครับ พยายามที่จะยึดความได้เปรียบ มันจะได้เปรียบหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะครับ มานี่ ไปนี่ครับ เอาละครับ งานนี้มีลุ้นนะครับ จะอยู่หรือจะไป งานนี้มีลุ้น งานนี้มีลุ้น เอาละครับ งานนี้ เขากำลังจะกินฟรี ผมว่าจะเดินตัวนี้ให้กิน แล้วก็เข้าตัวนี้เพื่อไปเข้าฮอต ลองดูกันครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดเลยแหละนะครับ มานี่ ขึ้นไป ไม่สนนะครับ งานนี้ขอไปเข้าฮอตก่อน มานี่ ขึ้นไป เขาขึ้นมานี่ ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ เพราะว่าเขาถ้าเข้านี่เขาก็จะเดิน สิบเอ็ด สิบหก ถ้าเข้านี่เขาก็จะปล่อยให้กิน ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ เราจะทำยังไงดี กัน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  มาทางนี้ก่อน กันไว้ก่อนครับผม มันยังเข้าไม่ได้นะครับ เราน่าจะเก็บกินฟรีได้อยู่นะ สมมุตินะ เอาละครับ เขาลงมาตรงนี้ กินฟรีหนึ่งตัว ที่แน่ๆเขาได้เข้าฮอตก่อน อยู่ เตรียมฆ่าฮอต ถ้าเขาเผลอนะ ถ้าเขาเผลอนะครับ ถ้าเขาเผลออ้าวจับกิน อ้าวงั้นก็เข้าทางเราครับเราไปฆ่าฮอตเลยนี่ นี่ครับ นี่เลยเงาช็อตง่ายๆนี่แหละครับช็อตง่ายๆไปเลย เอาละครับ แต่ว่า สามต่อสองนะครับท่านผู้ชม ยันหมากไว้ก่อนยันไป สามต่อสองนะมานี่ ดักนี่ก่อน อยู่ไหม <laughs> อยู่ไหมเอ่ย ไม่แน่ใจครับท่านผู้ชม ถ้าลงมาสิบห้าถ้าเขาเดิน ถ้าลงมาสิบห้าถ้าเขาเดินสิบสาม สิบเจ็ดเราก็จะเดิน อ่าสิบแปด สิบสี่เนาะ เขาต้องลงมาแน่ๆนั่นแหละครับ สิบแปด สิบสี่เลย มานี่ ทีนี้เราขยับตัวนี้ไม่ได้นะเพราะมันต้องอาศัยว่ามันให้มันยึด สองสองตัวนี้ไว้ก่อน งั้นเราไปเข้าฮอตนะครับ ยิ่งตัวน้อยๆอยู่เอาแล้วครับเขาจะฆ่าฮอตด้วยทีนี้ เขาจะฆ่าฮอต อยู่แถวทางฝั่งนี้ไม่ได้ ต้องมานี่ ต้องมานี่ต้องมานี่ มันเหนื่อยตรงหมากมันน้อยกว่านะครับเบี้ยมันน้อยกว่า เหนื่อยตรงนี้ทีนี้ มานี่ ไปครับ มานี่ เข้านี่ เตรียมมาซ้อนท้ายกินหมายเลขสิบสอง ถ้าเขาหลวมนะถ้าเขาเข้าสามสิบเอ็ดก็ไม่แน่นะครับเราอาจจะซ้อนท้ายได้ ขึ้นอยู่กับว่าคู่แข่งจะเข้าหมายเลขอะไร สามสิบหรือสามสิบเอ็ด เอต่อให้เข้าสามสิบก็เข้ากินได้นี่หว่าเพราะว่า ถ้าเขาเดินสิบหก สิบเก้าเราก็ใช้หมายเลขยี่สิบแปดกิน ถูกไหม เออเนี่ยเนี่ยผมกำลังคิดอยู่นะครับ อ่า เราก็มาจับเลย เขาเดินสิบหก สิบเก้าแต่เราไม่ เราใช้ตัวไหนกินก็ได้นะครับเนี่ย เราใช้ถ้าเขาถ้ามันอย่างนี้ เราแพ้ หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เราต้องใช้ตัวนี้กินสิเนาะเพื่อให้ฮอตกินไปแล้วเราก็กินสอง อันนี้เราชนะนะครับ เออยังต้องอย่างนี้สิ <laughs> เกือบแย่นะครับท่านผู้ชมเกมนี้ เกือบแย่เกือบแย่ เอาละครับปุ้มหลังนะครับทีนี้ มันเหนื่อยตรงปุ้มหลังนี่แหละทีนี้ เอาละครับ เหนื่อยตรงปุ้มหลัง มันต้องฝืนฝืนการเดินนิดหน่อยนะครับ นี่ก็ส่งสติ๊กเกอร์ใหญ่เลยครับยอมแพ้ซะยอมแพ้ซะที่นั่นแหละ <laughs> ปุ่มหลังเจอปุ่มก่อนเอาเข้าไปงานนี้ มันต้องฝืนการเดินนิดหน่อย ไป ครับมี หมากแปลกๆให้ดู ไป ต่อเข้ามา หมาเห่าเหลือเกิน มานี่ มานี่ น่าจะมีคนเดินนะครับ ไปนี่ ไปนี่ มานี่ไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ที่ปุ้มหลังเนี่ยมันยังไงไม่รู้นะ ไปครับผม ปุ้มหลังเนาะมันก็ไม่ค่อยเดินนะ เราก็ไม่ค่อยเดิน มานี่ ไปเข้าฮอตก่อนแล้ววะงานนี้ เอาละครับเขาก็ชิงจังหวะเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเซฟที่สุดแล้ว ขึ้นไปนี่ครับสามแปดเจ็ด เอาต่อทางนี้เฉยผมคิดว่าเขาจะต่อทางหมายเลขสิบสี่นะครับ ตอนแรกนะ งั้นเราก็ต่อเข้าฮอตสิเนี่ยครับต่อเนี่ยต่อเข้าฮอตเลย อ่าเราต่อเข้าฮอตนะครับผม เราต่อเข้าฮอตไปเลยไม่สน มานี่ ไปเลยไม่สน ถ้าคุณเข้ากินผมกินสี่เลยนะ <laughs> ถ้าเข้าหมายเลขสามผมเข้าหมายเลขสามสิบกินสี่ต่อเลยนะครับตอนนี้ สี่ต่อยาวๆไปเลยนะ สี่ต่อว่ากันไปเลย มานี่ครับมานี่แล้ว ถ้าเข้านี่ไม่ได้แน่ๆแหละเพราะว่าเขาจะเข้าหมายเลขสี่เราต้องเข้านี่นะครับ เราต้องเข้า safe safe ตัวเองก่อน ไม่ส่งสติกเกอร์เลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ส่งมาตั้งนานนะ ยอมแพ้ซะยอมแพ้ซะอยู่นั่นแหละนะครับ อืม ต่อสะบัดไว้ดีกว่าเนาะต่อสะบัดไว้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเขาจะมาเข้าฮอตไม่ใช่อะไรหรอก เข้ากินซะด้วยต้องหนีแล้วเนาะใครจะยอมให้กินเฉยๆถ้าจำตามจับกินเราก็แย่สองทันทีเลย สิบหกไปสิบเก้าเลย เราชนะนะครับถ้าเขาตามมากิน ถ้าเขาจับสิบห้าแล้วก็เดินสิบหก สิบเก้าได้ได้เช่นกันนะครับ เขากินทางไหนเราชนะหมด ถ้าเขาโยกไปจับหมายเลขสิบห้านะฮอตเพราะว่าเบี้ยสองตัวที่อยู่กับ เนี่ยเราต่อได้เลยนะครับเขาจะกินมาทางนี้เราก็กินนี่ถ้ากินทางนี้ก็กินนี่ได้ ได้หมดนะครับกินไหนก็แล้วแต่เราชนะหมดเลย อ่ะ ป่านนั้นก็ยังมาส่งสติกเกอร์อยู่ยอมแพ้ซะเหมือนกัน <laughs> ได้หมดครับเนี่ยได้หมด กินพี่หรือจะปล่อยให้เวลาหมดก็ตามใจครับแล้วแต่ รอครับ ง่วงนอนแล้ว นั่งรอปล่อยเวลาหมด <laughs> สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นั่นแหละครับ ตามปกติ ชินซะแล้ว มาครับวันนี้ด้วยโจทย์เดินอีปุ้มทั้งไปและกลับนะครับ เราประสบความสำเร็จมาแล้วสองกระดานนะครับ เดินก่อนยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าเดินหลังลำบากมากๆครับท่านผู้ชม เดินก่อนมันก็เป็นมันก็เป็นทางธรรมชาติของอีปุ้มอยู่แล้วเนาะ มันก็เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเดินหลังนี่สินะครับ ปุ่มปุ่มปุ่ม ปุ่มต้องขึ้นทางนี้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยปลอดภัย เตรียมตั้งยิงเพื่อความปลอดภัย โอ้ยโดนร่มซะเมื่อกี้นี่ เก้าสิบสาม สองมาหก แปดสิบสองไม่โดนไม่โดนครับผมท่านผู้ชมไม่โดนหรอก ต่อไหมอ้าวต่อนะครับ ต่อเข้ามา เบียดเข้าไป มาทางนี้ ต่อไปทางนี้สินะครับต่อขึ้นไป ต่อยันหมากขึ้นไป ต่อยันหมากขึ้นไป มานี่ขึ้นนี่ไปเลย มานี่ เข้ากินนะเนาะเพราะว่าถ้าไม่เข้ากินเขาก็จะเข้ากินเรานะครับเขาคงจะต่อไว้แหละ งานนี้ต่อไว้นะครับผม เอาละครับงานนี้เราจะไปยังไงบุกไปเลย ไม่รู้จะเกมออกมายังไงนะ ไม่รู้ว่าเกมจะออกมายังไงเอากินไป แต่เหมือนเขาจะได้เปรียบอยู่นิดๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขาจะถึงฮอตก่อนเรา เอาละครับเขาไม่มาเข้าฮอต เราไปนี่เสียบก่อนก่อนที่เขาจะมาเสียบเรา เดี๋ยวจะเหนื่อยลำบาก ไปเข้าฮอตก่อนครับไปเข้าฮอตก่อน ตัวนี้ยังหนีทันตัวเนี่ยยังหนียังหนีทัน ไปนี่ ลงมานี่มีร่มไหมเนี่ย มีร่มไหมไม่มีนะครับยังไม่มียังไม่มีร่ม นี่เหมือนเหมือนจะมีร่มเนาะ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ถ้าเขาเดินสิบสาม สิบเจ็ดมีร่ม ผมเห็นแล้วนะครับ ผมเห็นแล้วกินสามต่อด้วยสวยๆด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะชนะไหมไม่มานะครับ <laughs> เอาละครับ อ้าว มีร่มเฉยครับท่านผู้ชมนี่ นี่เลย นี่เขาพลาดง่ายๆครับจับกิน เราให้กินสองเลย เอาไล่กินเฉยๆนี่ก็ชนะแล้วนะเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย ไล่กินเฉยๆมาครับ ขึ้นไป มานี่ ไปครับผม มานี่ ขึ้นไปครับปุ้มปุ้มหลังนะ <laughs> ลำบากมากในการเดินปุ้มหลังนะครับผม ปุ้มก่อนปุ้มหลัง ปุ้มหลังมาแล้ว ปุ้มหลังมาแล้ว ไม่รู้แหละขอเดินปุ้มก่อน มานี่ ตั้งก่อนนะครับตั้ง ตั้งให้เหมือนแนวทางที่เราฝึกมานะครับปุ้มต้องตั้งอย่างนี้ก่อน ถ้ามาอย่างนี้ก็ขึ้นไปเลยเสียบไป เสียบไปต่อไม่ได้เพราะมันด้านอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้แต่ถ้าเขาเดินสามสิบเอ็ดมายี่สิบหกมายี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยแนะนำให้ต่อนะครับเพราะเป็นการพัง พังเกม ตอนนี้ผมกำลังกลัวว่าจะโดนร่มถ้าขึ้นขึ้นห้าไปเก้าเขาจะเดินยี่สิบสี่สิบเก้าให้กิน แล้วก็ยี่สิบสามสองยี่สิบเจ็ดให้กินแล้วก็เหวี่ยงยี่สิบสามสิบแปดไปมาผมจะโดนร่มนะ โดนไม่เอ่ยไม่รู้โดนไหมนะ เอ้าไปเสี่ยง เนี่ยครับยี่สิบสี่สิบเก้าให้กินก่อนสามสองยี่สิบเจ็ดแล้วก็เหวี่ยงยี่สิบสามสิบแปด เป็นร่มนะครับแต่มีตัวเดินรอไหมเท่านั้นแหละมีนะเนาะมันก็ลงตัวพอดีนะครับ เขาจะเห็นไหมเท่านั้นแหละคู่แข่ง ไม่เห็นนะครับไม่เห็นหรือไม่ทำก็ไม่รู้นะ อาจจะเห็นแต่ไม่อยากทำก็ได้ ไป อาจจะเห็นดูอยู่แต่ไม่อยากทำ <laughs> มานี่ครับผม ถ้าไปนี่เขาคงเข้ากินคงจะตัน หมากคงจะตัน ถ้าเหวี่ยงไปนี่ก็จะโดนเข้ากินอีก ต่อมาทางนี้ดีกว่าเนาะ ต่อมาทางนี้น่าจะไม่ค่อยตันเท่าไหร่เพราะว่ามันยัง พอซิกแซกได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดเขาเผลอเดินยี่สิบแปด ยี่สิบสี่แล้วก็ได้จะได้เบียดตัวนี้เลยเบียดสิบหก ยี่สิบเลย เขาน่าจะเดินยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดนะถ้าเป็นผม นั่นแหละครับน่าจะเดินยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด เราก็เตรียมไปต่อเข้าฮอตซะ ไปต่อง่ายๆยี่สิบ ยี่สิบสี่นี่แหละครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อน มานี่ เอ้า เราหลุดสิครับงานนี้ ไม่รู้แล้วครับ ลงไปก่อนแล้วครับ <laughs> หลุดแล้ว ขำไว้ก่อนแล้วครับงานนี้ ถ้าเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามต่อสอง สิบสี่ สิบเจ็ด เล็งไว้แล้วครับตอนนี้ เล็งไว้แล้ว <laughs> ถ้าเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามนะ ต่อสอง สิบสี่ สิบเจ็ด ทันที เล่นหมากฮอสต้องเอาได้เปรียบไว้ก่อนนะครับ นั่นแหละครับ พลาดจนได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าชนะไหมนะ อย่าเพิ่งคาดเดานะครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งคาดเดา ใดๆทั้งสิ้น มานี่ หนีก่อนไม่ให้กิน ไล่จับกินเฉยๆจะเป็นอะไรไหม ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรมากมายครับ จับทื่อๆนี่แหละ <laughs> นั่นแหละครับ คู่แข่งยอมเลย คอนเซปต์ปุ้มครับไป เรามีคอนเซปต์ปุ้มทั้งไปและกลับนะครับ ทั้งไปและกลับไม่รู้แหละ คุณจะเดินอะไรมาก็ช่าง ฉันไม่สน <laughs> ฉันปุ้มอย่างเดียวนะครับ ฉันปุ้มอย่างเดียว มานี่เหมือนจะต่อเรา ไม่รู้แหละ ไปก่อนนะครับ เป็นอะไรเนี่ย เป็น ก็เรียกว่าสอนคู่ สอนคู่ เรายังคงคอนเซปต์อีปุ้มอยู่ แต่อย่าทะเลอะทะล่าอย่างนี้โดนสอง สิบเอ็ด สิบห้านะครับ ไปอย่างนี้ก่อนสิบเอ็ด สิบห้า ระวังดีๆ สิบเอ็ด สิบห้า ได้ง่ายๆ อันนี้ไปได้เพราะว่าถึงต่อมาก็มีตัวกินไปขึ้นไปนะครับผม ถ้าเขาไม่ต่อเราต่อนะครับ ถ้าเขาไม่ต่อเราจะต่อ บุกเลยครับท่านผู้ชม ต่อไว้เอากินไป ต่อไว้ค้ำกินไป มีอะไรพลิกแพงไหมถ้าขึ้นไปนี่เขาจะเดินสิบ สิบห้าต่อสองมาเรากินไปเขากินกลับเสียเปรียบ เราเสียเปรียบเรื่องจำนวน เอาลองไปตัวนี้สิ ต่อค้ำนะครับ โดนกินฟรีไหม จะโดนกินฟรีไหมเอ่ย โอ้ยโดนต่อครับผม โดนต่อตัดเลย นั่นไง เสียเปรียบเขาเลยนะครับ เพราะว่าโดนหนึ่งยึดสองเนี่ยเนี่ย โดนหนึ่งยึดสอง ลงไป โดนหนึ่งยึดสองครับ เสียเปรียบเขานะ แบบนี้นะครับ คือเรากระดิกสองหมากนี่ยาก สามสิบ สามเอ็ดเนี่ยครับ ขึ้นไป โดนหนึ่งยึดสองเลย สิบหก ยี่สิบ แน่ๆ ขอเสมอก่อนงานนี้ อย่าเพิ่งหวังว่าชนะ ขอเสมอก่อน อุดนะครับ เขาน่าจะเดินสิบเอ็ด สิบห้า เราก็จะเดินห้าไปเก้า งานนี้อยู่ที่ปลายกระดานแล้วครับท่านผู้ชม เราก็เดินห้าไปเก้าไป เอ้ยเก้าไปห้าไม่ใช่ห้าไปเก้า <laughs> โทษทีอ่านกลับหัวนะครับ เก้าไปห้าแล้วงานนี้ มาสิบห้าสิบแปดเราก็คงไปได้แค่ตัวเดียวนี่แหละครับเดี๋ยวตัวเดินอยู่ตัวเดียว เขาคงจะเดินยี่สิบสองยี่สิบห้าเอา อ๋อเส้นทางนี้ ผมนึกว่าเขาจะเส้นทางยี่สิบสองยี่สิบห้าแล้วเดินทางนี้ งั้นเราก็ไปแล้วครับเลี้ยวเลยครับงานนี้ ไปแล้วครับเลี้ยวแล้ว เอาละจะโดนจับกินหมายเลขยี่สิบสามไหมลงไปเข้าฮอตก่อนครับท่านผู้ชม จับกินไม่ได้นะ จับกินถ้าจับยี่สิบแปดเราก็เดินหนีก่อน จับไม่ได้ถ้าจับยี่สิบสามเราก็ต่อเลย เอาแล้วครับท่านผู้ชมมีลุ้นแล้วงานนี้ ไหวไหม คู่แข่งกำลังพิจารณาอยู่ครับ นั่นแหละครับหนีก่อน โดนอะไรไหมไม่โดนนะ ย้อนมาสามสิบสองเพื่อรอต่อสองไหม ไล่เหรอ ไล่หนีนะครับหนีไปเลย เพราะว่าเขาจับสิบห้าไม่ได้เราจะไปเจ็ดไปสาม จับสิบหกก็ไม่ได้เจ็ดไปสองหรือเจ็ดไปสามก็ได้ มานี่เขาจะมาประคองตัวยี่สิบสองเพื่อเข้าฮอตร่วม เข้าฮอตร่วมกัน โอ้ผมเห็นพอดีครับท่านผู้ชม สามสิบ ยี่สิบห้าก่อนแล้วก็เข้าฮอตหมายเลขสาม เจ็ดไปสามเนี่ยครับ มองเห็นพอดีเลย <laughs> ถูกหวยอีกแล้วครับงานนี้ <laughs> ถูกหวยอีกแล้ว <laughs> เห็นพอดีเลย คือด้วยความตั้งใจของคู่แข่งเนี่ยเขาจะมาประคอง อีกตัวหนึ่งที่เป็นเบี้ยมาเข้าฮอตมันก็เลยมาเข้าทางปืนเราพอดีนะครับ ช่วยไม่ได้ไงครับเมื่อกี้นี้เราก็ดันพันไปเห็นนะครับ <laughs> ต้องขออภัยคู่แข่งมากๆดอกเมื่อกี้เนี่ย ต้องขออภัยคู่แข่งจริงๆครับ เราเล่นเกมหมากฮอตเนาะเราถึงตาที่จะเอาชนะเราก็ต้องเอาให้ได้นะครับ โอเค มานี่ถ้าไปนี่จะโดนต่อสองฟรีขึ้นนี่ก่อน โดนต่อสองฟรีไปนี่ก่อน มานี่ บีบไปนี่เลยบีบไปเลย ไปไหนดี ยี่สิบห้า ยี่สิบสองแน่ๆเลย เออแล้วถ้าเขาเดินยี่สิบห้า ยี่สิบสองเราจะเดินไหนวะเนี่ย นั่นไง มีทางเดียวเดินให้กิน เดินให้กินแล้วก็เดินไปนี่ เดินหนีไปก่อน ไปแทรกยี่สิบสี่ ไปแทรกยี่สิบสี่ เอาละครับ ปุ่มหน้าปุ่มหลังเราวันนี้ น่าจะพอใช้ได้นะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วย เตรียมแย่สอง สิบเอ็ด สิบห้า แล้วก็อนาคตจะไปแย่ตัวนี้นะครับ ไป สิบเอ็ด สิบห้า ก่อน ตั้งเป็นฐานก่อนนะ เขาไม่ยอมไม่ง่ายอยู่แล้วครับ หมากมันพื้นๆเกิน ไปนี่โดนสอง ไปนี่โดนกินฟรีมาทางนี้ ถ้าให้กินนี่ล่ะ เขากินมานี่แล้วเรากินเลี้ยวไปนี่เนาะ เอาแล้วครับ เอานี่แหละ เนาะ อย่างน้อยก็สองแลกสองนะครับท่านผู้ชม อย่างน้อยก็สองแลกสอง มีสิทธิ์ครับ ถ้าเขาเดินสิบเจ็ด สิบสี่ เราไม่ต่อสองหรอก เราจะเดินสิบเก้า ยี่สิบสาม แทรกเข้าฮอต เราจะด่วนไปเข้าฮอตก่อน มาแล้ว โอ้ยเขาไล่โดยธรรมชาติแล้วไปแล้วครับ ไล่ก็หนีเลย ไล่โดยธรรมชาติเลย มานี่เขาเตรียมจะมาต่อ ไปนี่ ไปเข้าฮอตทางนี้ ต่อสิบหก สิบเอ็ดนั่นว่าแล้ว ได้ร่มไหม ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ อีกรออีกนิดนึง รออีกจังหวะหนึ่ง ไล่ก่อน ไล่ <laughs> ไล่ อีกนิดนึง เตรียมต่อสาม ไปนี่เตรียมต่อ เตรียมต่อสามเนาะ ไปนี่เผื่อเขาเดินมานี่เราจะได้ต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ไป เผื่อเขาเดินมาหมายเลขสิบ ดูสิเราจะมีดวงไหมวันนี้ <laughs> ทิศทางมันน่าจะมานะ ทิศทางเขาน่าจะเดินมาสิบ สิบสี่นะครับ ยกเว้นเขาเห็น ยกเว้นเขาเห็นแต้มนี้นะ ทิศทางมันน่าจะมาแหละไม่มานะครับเขาเห็นแล้ว <laughs> แสดงว่าคู่แข่งเห็นนะครับ ถ้าเห็นก็ไปนี่ไปเข้าฮอตเฉยๆ โอ้เสียดายเนาะทีอย่างเงี้ยมาเฉยเลย งั้นก็ จับกินเฉยๆอ่าเราต้องเอาได้เปรียบอย่างใดอย่างหนึ่งแหละครับงานนี้ เราต้องเอาให้ได้เปรียบอย่างใดอย่างหนึ่ง กินหนึ่ง เข้าฮอตแล้วทีนี้เข้าฮอตเข้าฮอต มานี่เราก็เข้าคู่เลย เพื่อที่จะฆ่าฮอตเฉยๆนี่แหละ เข้าตาไหนก็โดนฆ่านะครับ เข้าตานี้ก็ โดน อย่างนี้ เขาเดินได้ตัวเดียว สิบเจ็ด สิบสี่แล้วก็จับกินยี่สิบเอ็ดเลย เนี่ยตัวนี้เขาเดินได้ตัวเดียวนะครับ สิบเจ็ดมาสิบสี่ จับกินเฉยๆเลย นั่นแหละครับชนะนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากๆครับ หวังว่าคง ชื่นชอบในวิดีโอชุดนี้แนวทางปุ้มนะครับขอบคุณครับ